โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้าเรามาที่ไหนพี่โมตื่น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 
อ่าอะไรอะไรอะไรไฟไหม้เหรอไฟไหม้
ไม่ใช่ เรามาที่ไหนก็ไม่รู้
อ้าวอ้าวเออใช่จริงด้วยไม่อ้าวแล้วบ้านเราล่ะ
ไม่รู
ไฟไห้ม้เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะแล้วพี่โมมีปืนเฉยเลย
เอ้า
อะไรเนี่ย
ตอนเนี้ย เฮ้ยเสียงประกาศมา
เฮ้ยเสียงประกาศ
โอ้ย เฮ้ยตอนเนี้ย พวกทุกท่านนะครับกำลังอยู่ในเกมสควิดเกมนะครับ เกมลุ้นตายนะครับ
เฮ้ยน้องปัน
ถ้าใครแพ้ตายเลยเฮ้ย
น้องปัน มันอะไรอ่ะ
เราไปเราไปสมัครอะไรมาหรือเปล่า
เราไม่ได้สมัครนะ
ลืมไปว่าน้องปันไปเล่นเกมจากคนคนหนึ่งมานนไปติดหนี้มา
เกมอะไรอ่ะ ติดหนี้เหรอ ติดหนี้เรื่องอะไรทำไมไม่ให้เราช่วย
เออ ติดหนี้ติดหนี้หนึ่งบาทกับ คามซีเฮด เออ อ้าวหัวเราะทำไม
โอ้โห ติดหนี้หนึ่งบาทโอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่หนึ่งร้อยบาทนี่
โอ้ยหนึ่งร้อยบาทเรายังหาเงินไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้
ใช่เราหาเงินได้แค่เอิ่มตอนนี้เราเงินได้แค่ยี่สิบบาทเอง
อืมใช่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  ตอนนี้พี่มุกก็อยากได้รถด้วยแต่ยังผ่อนไม่เสร็จเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะประกาศอีก
ฮะ
ทุกท่านนะครับ ต้องมาอยู่ในเกมที่หนึ่งแล้วไม่ใช่เกม A E I O U แล้วแต่เป็นเกม ถ้าใครนะครับ นะ ถ้าใคร ถ้าใครนะครับเดาผิด ว่า เกมเนี้ย มันเป็นเกมอะไรนะครับ คนนั้นนะครับจะถูกกำจัดทิ้งครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
กำถูกกำจัดนี่คือยังไงอ่ะ
อืมคือแบบ นั่นก็คือตายเลยนะครับ
ฮะ
เฮ้ยเรามีอยู่หนึ่งชีวิตนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ฝันไป
แล้วนอนทำไมอะ
โอ้ ก็ไม่ได้ฝันไปไง ไม่จริงเราต้องจากลากับพ่อแม่แล้ว
โอ้ยถ้าเราตายก็คือตายเลยนะ
เออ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 แล้ว เดี๋ยว
หืม
เดี๋ยวนะ
ว่า
น้องปันมีอะไรจะบอก
มีอะไรอ่ะ
เราเราก็แอบ แอบไปโกงไหมอะ
โกงไงอ่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวน้องปันไปบอกเดี๋ยวน้องปันไปสื่อสารให้ว่าเออแถวนี้มันน่าจะมีเจ้าหน้าที่อยู่พี่โมอยู่ตรงนี้นะแล้วก็บอกว่าน้องปันไปเข้าห้องน้ำด้วย
ได้ได้ได้
เฮ้ยตอนเนี้ย โฮมเกมที่หนึ่งแล้วนะเกมเป็นเกมเป็นเกมเดาเดาดวงนะ เฮ้ยพี่โม น้องปันรู้มาแล้วน้องปันไปสืบมาแล้วมาสืบไปสืบมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะอะไร
เป็นเกมเดาเดาดวง
แรกเกมอะไรอะ เดาดวง
มา อืมเออผมผมรู้แล้วครับว่าเป็นเกมอะไรบอกพร้อมกันเลยนะ เกมเดาดวงใช่ไหม อืมเออข้อที่หนึ่งเกมเดาดวงกับเกมชักเกยอครับ เฮ้ยเราไปสืบมาแล้วนะ
เฮ้ย
เกมเดาดวงครับเกมเดาดวงถูกครับ แล้วคุณผู้หญิงครับ
เกมดาวดวงเกมดาวดวง
โอเค อืมเดาออกทุกคนครับไม่มีใครตายนะครับเกมที่หนึ่ง
เฮ้ยตอนนั้นพี่หมวกพกปืนมาด้วยอ่ะ
เออเออเออ เกมที่สองนะครับเกมแกะน้ำตาล
เฮ้ยแกะน้ำตาลพวกเราแกะไม่เป็น
เฮ้ย เออจริง
ประเทศไทยไม่มีให้แกะ
ทุกคนต้องเลือก เอ่ม รูปที่อยู่ข้างหน้าครับจะเอารูปวงกลมหรือว่ารูปอะไรครับ รูปสี่เหลี่ยมหรือรูป เอ่มล่มครับ เอิมน้องปันขอเอารูป รูปวงกลมแล้วกันนะ
พี่มาเอาสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมไปไปไป
ไปเยี่ยมดีกว่า
ไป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 เดี๋ยวแป๊บนึง เออไปเร็วไปเร็วอ้าย ไปเร็วน้องปันอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ น้องเรามานั่งแกะน้ำตาลกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย เออเออใช่ใช่ใช่ไปไปไป
พี่ขอนั่งก่อนนะ
เฮ้ยเอมเอ้ยน้องปันวงกลมใช่ไหม
น้ำตาล
เฮ้ยต้องเฮ้ยเอาออกมาได้แล้วครึ่งนึง
แกะ
นี่นี่ไงเอาออกมาได้แล้วอีกครึ่งนึง
เฮ้ยพี่หมู
เย้ผ่านแล้วผู้คุมผมผ่านแล้วโอเคผู้เล่นสามศูนย์หกผ่านครับ
เฮ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ยโอเคโอเคโอเคเฮ้ย
เฮ้ยผ่านแล้ว
เย
เราไปส่งให้ผู้คุมดีก้ว่า
น้องปัด
ผู้คุมครับ
นี่นี่นี่
นี่ครับ
นี่นี่นี่ไหนเอามาให้ดูนี่ เออเอามาให้ดูตรงกลางหน้าจอเลย
ผู้คุมผู้คุม
นี่ครับผู้คุม
นี่นี่นี่ ให้แล้วให้แล้ว
โอเคโอเคโอเคเราผ่านแล้วนะไปเกมต่อไปกันเถอะ อืมแต่เกมแต่แต่เกมเอิมเกมมีกี่เกมอะครับ
เกมต่อไปเกมอะไรอ่ะ
เอิมมีอยู่ สี่เกมครับอีกสองเกมจะจบ เฮ้ย
เฮ้ยแต่ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ผู้คุมต้องให้ไปนอนก่อนสินะ
เออใช่ใช่ใช่ อม
นอนดีกว่า
ไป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 นอนกันไปนอนกัน
เฮ้ยอยากฝันได้รถจังเลย
เอาเอา ปูมเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย พี่โมฝันได้รถน้องอันพี่โมได้รถมาแล้ว เป็นไงเป็นไงเนี่ยได้รถมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องปันฝันว่าได้ได้ไปแดบกับมันมาเนี่ยน้องปันก็ได้ท่า น้องปันก็ได้ท่านี้มาด้วยอ่ะทำได้อย่างเก่งเลยอ่ะ เออพี่โม แต่ว่า เฮ้ยพี่โมตื่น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 
ฮะกำลังฝันถึงรถอยู่เลยรถพี่โมหายไปไหน
ตื่น เขาเขาเรียกเขาเรียกมาแล้วถ้าอย่างนั้นผู้คุมจะยิงเราตายนะ จะเวอร์อะไรขนาดนั้น
แล้วมันตื่นได้ แล้วทำไมเมื่อกี้พี่โมเห็นนอนอยู่ในความฝันด้วย
เอ้าอะไรอ่ะเพราะมันยังไม่ได้เข้าเลย
เอาสงสัยพี่โมน่าจะฝันถึงน้องวันเอง แล้วยังไงต่อทีนี้ แล้วพี่โมไม่เอาอาหารมาให้พวกเราเลยเหรอเราจะอดตายตรงนี้เลยเหรือ
ไป เฮ้ยนี่ไงผู้คุมเอามาให้แล้วยำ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 กินยำยำยำ
ต่อไปด่านลูกแก้วน้องปันเดี๋ยวมึงไปแข่งกับคนอื่นนะ
เออได้ได้ได้
ไปเดี๋ยวเราไปแข่งกับคนอื่นกัน
ไปก่อนนะ
เฮ้ยผู้คุมพาเรามาอยู่ในบ้านน้องปัน
ไหนไหนไหน
ดูสิ ในบ้านด้วยอ่ะเนี่ยนอนทางเข้าทางเข้าผู้คุมบอกว่าให้เข้าทางนี้ผู้คุมบอกโม
โอ้ โห
นั่นแหละแล้วก็นี่เป็น เหมือนในสคริปต์เหมือนในสกอะไรนะเกมสคริปต์สคริปต์
สควิต สควิต
คิดเกหรือเปล่า
สวิต
คิดเกเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
สลิดสลิด
สลิด
สบิท ขอฟอ
เฮ้ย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 พี่โมชนะไหมเนี่ยพี่โมชนะไหมพี่โมชนะไหมเนี่ย
เฮ้ย แกตายแน่ฉันชนะแล้วเอ้ย
อ่า เฮ้ยผู้เล่น
เฮ้ยคนนั้น
ผู้เล่นอีกคนนึง
นี่มันเอ้าเขาก็ชนะเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่นี่มันคู่แข่งพี่โมนี่นะ
ไม่ใช่คู่แข่งพี่โม
เออใช่จริงด้วย เขาน่าจะคล้ายกันนะ
เขา เขาน่าจะเป็นฝาแฝดกันนะเขาน่าจะเป็น
หน้าเหมือนกันเลย
เขาน่าจะเป็น
พี่น้อง
พี่ เขา โอ้ยเมื่อกี้
เฮ้ยปัดนอนไปกันเถอะ
เสียงอะไรอ่ะน่าจะเป็นเสียงผู้คุม น่าจะเป็นเสียงเสียงผู้หญิงคนนี้นะ ว่าเป็นพี่น้องอ่ะใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
เออน่าจะใช่น่าจะใช่ ไปไปไป
งั้นพวกเราไปกันก่อนนะ
ไปไปไป
ไปไปด่านต่อไปกัน
ไปเร็ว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 
ไปด่านต่อไปไปด่านต่อไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
น้องปานไปไหน
สุดท้ายแล้วนะครับ
มานี่มา
ด่านนี้ชื่อว่าเกมสะพานกระจกครับ เฮ้ยแล้วแล้วคุณพาไปที่ห้องหน่อยได้ไหมอ่ะพี่โมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยลงมา เดี๋ยวเขายิงตายหรอกไปพาไปห้องหน่อยผู้คุม
ทางนี้น้องปัน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทางต่อไปทางนี้ โห ยังใหญ่เลย
อะไรอะ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่นี่นะ
เอ้าแล้วเราต้องมาต่อสู้กันเหรอ
เดี๋ยว เกมนี้เกมอะไรครับ ผู้คุมเปลี่ยนเกมทำไมเนี่ย อ๋อ ผมบอกผิดเกม ไม่ใช่เกมสะพานกระจกครับ นั่นเกมเก่าแล้ว
เฮ้ยน้องปันเราต้องมาต่อยกันเหรอ
อ๋อ ถ้าใครชนะนะครับ ได้รับไปเลยเงินหนึ่งร้อยล้านบาทบาท
น้องปันถ้าอย่างนั้นพี่มายอมเสียสละเองน้องปัน
เฮ้ย เอาจะเอาจริงเหร
พี่มายอมเสียสละเอง
อย่า ย่า เออ ถูก
อ้าวน้องปัน
ถูกต่อย เอือ
ทำไมล่ะน้องมันจะตายทำไม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
น้องปัน
โอ้ย พี่โมยุติเกมหน่อย ยุติเกมหน่อย เออ
ผู้คุมผู้คุมผู้คุม
อะไร
ปล่อยผมออกจากสนามนี่
อะไร อ๋ออ๋อยุติเกม
ผมไม่อยากเล่นแล้วผมไม่อยากเล่นแล้ว
โอเค
ยุติยุติ
ใช่ ถ้าอย่างนั้น
น้องปันยุติต้องพูดว่ายุติเกมสิ
ยุติเกมครับ ผู้คุม
นี่เขายุติเกมแล้วปล่อยพวกเราออกไป
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ก็ คุณก็ไม่ได้เกมเอ่อคุณก็ไม่ได้เงินหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ เฮ้ย เฮ้ยพี่โม
ฮะ
เย้ เรากลับบ้านดีกว่า
เออกลับบ้านกัน
เย้ ไปเร็วนี่
เย้ กลับบ้านมาแล้วนี่บ้านเรา
เฮ้ย พี่โมเรามาถึงบ้านแล้ว เย้
เย
ก็สำหรับวันนี้นะครับ
้
ก็ บ๊ายบายนะครับ ผมเจ็บปวดมากเลยตอนนี้ โอ้บ๊ายบาย
บายบา
ถ้าใครอยากให้ผมทำ
ย
อี พี สองอีกนะครับ อืม Squid Game ก็เดี๋ยวผมจัดให้ เดี๋ยวเอาเกมดีๆมาให้นะครับ บ๊ายบาย
บายบา
บา
ยรักนะ
ย